สวัสดีค่ะ ชื่อดรหลีนะคะ ดรสุริพรอาริยพุทธรัตน์ปัจจุบันเป็นผู้บริหารของบริษัทคินวายแล้วก็เป็น content creator ในช่อง TikTok Healthy Talk by Lee ด้วย วันนี้ก็ตั้งใจนะคะ มาเยือนในงานของ Thailand Wellness and Healthcare Expo 2024 ต้องบอกว่าวิกฤตการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยถือเป็นตัวเร่งที่ทำให้คนไทยตื่นตัวในการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นการออกกำลังกาย การเน้นในเรื่องของอาหารเสริมโภชนะเภสัชต่างๆ อย่างวันนี้นะคะหลีเองเนี่ยก็มาดูในเรื่องของ innovation สินค้าต่างๆ โภชนะเภสัชต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมไทยนะคะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้ว โรคต่างๆ ก็มีเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น NCDs โรคที่ไม่ติดต่อแต่เรื้อรังเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือการดูแลชีวิตต่างๆนะคะ เพราะหลีมั่นใจว่าในงานนี้ตอบโจทย์คุณผู้ฟังหลายท่าน มีวิวัฒนาการโภชนะเภสัชมากมาย การทานอาหารให้เป็นยาไปในตัว lifestyle medicine นะคะ เยอะแยะเต็มไปหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคนี้เนาะเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องการทานอาหารให้เป็นยาไปในตัว เหนือกว่าอาหารเสริมตรงที่แพทย์ให้การแนะนำและก็สามารถมาปรับใช้ชีวิตได้หลีมั่นใจว่างานนี้จะตอบโจทย์แฟนคลับหลายท่านที่ต้องการหาอาหารเสริม หรือต้องการหาองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพ มีด็อกเตอร์ มีนายแพทย์ มีแพทย์หญิงมา talk มากมาย งานนี้รู้สึกน่าจะจัดวันแรกนะคะ ยังมีเวลาพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็ขอเชิญชวนมางาน Thailand Wellness and Healthcare Expo 2024 ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันในช่อง Healthy Talk by หลีได้เหมือนเดิมค่ะ ขายของนิดนึง วันนี้หลีก็มาออกบูธด้วยนะคะ ชื่อนาราไมโครดิโดเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ในเรื่องของผิวพรรณต้องบอกว่าพอเราสูงวัยปีนี้ก็จะย่างเข้าเลข 6 แล้ว เราก็อยากจะดูแลสุขภาพดีเหมือนเดิม ไม่มีใครอยากแก่ ถูกไหมคะ นาราไมโครนิโดเนี่ยจะช่วยในเรื่องของ skin เมื่อใช้แล้วทำให้โลชั่นหรือว่าเซรั่มต่างๆเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดี ในบูธของนาราไมโครนิโด D55 เดี๋ยวเราตามกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ